เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำในส่วนของรถยนต์ เอ็ม จี แซด เอส ตัว Limited นะคะ ราคารถยนต์จะอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคุณลูกค้า ในส่วนของกระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่ค่ะ ดีไซน์สปอร์ตนะคะ ให้เรารู้สึกว่ามันเอ่อสปอร์ตเร้าใจมากขึ้นนะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี Projector นะคะ เปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะคะ ในส่วนนี้มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะ จะให้ความรู้สึกโดดเด่นในช่วงเวลากลางวันด้วยนะคะ ถัดมาค่ะ จะเป็นในส่วนของขนาดล้อนะคะ ล้อจะเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะคุณลูกค้า แล้วก็ถัดมาค่ะ ในส่วนของตัว กระจกด้านข้างนะคะ ดีไซน์จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวสีของรถค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ เวลาคนที่ขับมาด้านข้างก็จะมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ ในส่วนของการเปิดปิดในตัวรถนะคะ เราไม่ต้องใช้กุญแจก็ได้นะคะคุณลูกค้าเราสามารถเปิดที่ตัวปุ่มนี้ได้เลยนะคะ เป็นในส่วนของ Key Passless ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตคุณลูกค้าเชิญนั่งนะคะ ขออนุญาตแนะนำในส่วนของผู้โดยสารตอนหน้าค่ะ ในส่วนของ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ปุ่มทางขวามือค่ะจะเป็นปุ่มควบคุมนะคะ การปรับหน้าจอในส่วนของหน้าจอแสดงผลนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือจะเป็นปุ่มพวงมาลัยที่ปรับลดเสียงเครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้ คอนโซลจะถูกออกแบบมานะคะ ด้วยวัสดุ soft touch ค่ะ ให้เรารู้สึกว่ามันจับสัมผัสนุ่มแล้วก็สปอร์ตนะคะ ส่วนในส่วนของตัวเบาะนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังค่ะ ปรับไฟฟ้า หก ทิศทางค่ะคุณลูกค้าตัวนี้นะคะ มาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ ตัวนี้ เดี๋ยว โปรเต้จะขออนุญาตแนะนำในจุดถัดไปนะคะ ขอเชิญคุณลูกค้าค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะคะ เชิญคุณลูกค้าค่ะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ เราออกแบบมาให้คุณลูกค้านั่งแล้วรู้สึกว่า ไม่อึดอัดหลังคาจะสูงนะคะ ในส่วนนี้ แล้วก็มาพร้อมกับ ตัวสายคาด belt สามจุดนะคะ จุด ยึดเบาะเด็ก ไอโซฟิก นะคะ คุณลูกค้าเห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะ แต่ตัวรุ่นนี้จะไม่ได้มีแอร์ตรงผู้โดยสารตอนหลังนะคะคุณลูกค้า เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำจุดถัดไปค่ะ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ ไฟไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะคุณลูกค้า ตัวนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหลังนะคะ จะมาในส่วนของไฟตัดหมอกจะอยู่ที่จุดด้านขวามือนะคะ แค่จุดเดียวเนาะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านท้ายสามจุดนะคะ และก็กล้องมองหลังนะคะ ในส่วนนี้ขออนุญาตเปิดด้านหลังให้คุณลูกค้าดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของประตูท้ายไฟฟ้ามากับรุ่นนี้เลยนะคะ เฉพาะ ด้านหลังค่ะมาพร้อมกับ ห้องเก็บสัมภาระที่มีขนาดกว้างนะคะ สามารถเก็บของด้านข้างได้สองฝั่งเลย มีไฟนะคะให้แสงสว่างอยู่ฝั่งขวามือนะคะ มาพร้อมกับชุดปะลมยางฉุกเฉินค่ะคุณลูกค้าตัวนี้ ในส่วนของม่านบังตาเนี่ยสามารถเวลาที่เราเก็บของมีค่าก็สามารถบังสายตาได้นะคะตัวนี้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำในจุดถัดไปนะคะเชิญค่ะขออนุญาตแนะนำในส่วนของผู้โดยสารตอนหน้านะคะเชิญคุณลูกค้าค่ะ ในส่วนของตัว เอ็ม จี แซด เอฟ Limited นะคะ จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอตรงนี้นะคะ สิบ นิ้วค่ะคุณลูกค้า มาพร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้าเนาะ ช่องใส่วางแก้วน้ำสองจุดนะคะ ตัวนี้ ก็ตัวนี้มาพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี อีกสองตำแหน่ง แล้วก็ช่องเสียบชาร์จไฟนะคะ ตัว สิบสอง โวลต์ค่ะ ตัวนี้เป็นที่เก็บของนะคะค่ะก็เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำในจุดถัดไปนะคะแนะนำในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้รถ เอ็ม จี แซด เอฟ นะคะ จะมาในส่วนของเครื่องยนต์ขนาด สี่สูบ สิบหก วาล์วนะคะ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้เป็นในส่วนของเกียร์ ดี วี ที นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ค่ะคุณลูกค้า แล้วก็มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยในส่วนของระบบความปลอดภัย เอ บี เอส นะคะ ก็คือป้องกันการล็อกล้อนะคะ กับระบบความปลอดภัย อี บี ดี ค่ะ เป็นการกระจายแรงเบรกนะคะ ในส่วนนี้ค่ะ ขออนุญาตจบการแนะนำของรุ่นนี้ก่อนนะคะ